สวัสดีครับวันนี้มา ทัศนศึกษานะครับพาลูกๆมาทัศนศึกษาสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ นี่ลูกๆของผมก็มานะครับทัศนศึกษาแล้วก็ทำบุญด้วยนะครับ ที่วัดภูมโนรมย์ครับ ครับโอเคครับได้ นี่ครับบรรยากาศมุมด้านบนนะครับ จากวัดภูมโนรมย์นะครับ มองไปข้ามน้ำโขงก็จะ เห็นประเทศเพื่อนบ้านของเราฝั่งพี่น้องเพื่อนบ้าน พี่ทำไมไม่ถ่ายลงคลิป วิวสวยครับเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลย ข้างหน้าก็เป็นบ้านเรือนแล้วก็แปลงนาชาวบ้าน สาธุบุญครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับหลวงพ่อองค์หลายล้าน <laughs> วัดภูมโนรมย์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นสี่ นะครับ อยู่ใต้พระบาทของท่านนะครับ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไม่งั้นพ่อพ่อคือไปถ่ายตรงนู้นได้
วันนี้แดดแจ่มมากเลยนะครับเพื่อนๆเมฆไม่มีแล้วนะครับ เมฆฝนไม่มีแล้ว ก็เลยทำให้เห็น วิวสวยๆภูเขางามๆป่าไม้เขียวขจี มองไปฝั่งนู้นครับ ที่ลุ่มน้ำโขง พี่น้องฝั่งไทยลาวสองฝากฝั่ง ฝั่งทางนู้นเป็นประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นี่ก็อุ๊ยเกือบล้ม อันนี้เมืองสวรรณเขตครับทางนี้
พ่อมีเหรียญบาทไหมพ่อ